ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ชีวิตปัจจุบันของตั้นพิเชษฐ์ไชยน้องชายของพี่ติ๊ก ต้องบอกเลยว่าเป็นพี่น้องซุปตาไม่ว่าการเวลาเปลี่ยนไปนานขนาดไหน ความหล่อของพวกเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนไปสำหรับพระเอกซุปตาอย่างติ๊กเจษฎาภรณ์และน้องชายสุดหล่ออย่างตั้นพิเชษฐ์ไชย แม้หายไปนานและต้องบอกเลยว่าความหล่อนั้นยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ส่วนงานละครหนุ่มตั้นได้กลับมาร่วมเล่นละครที่พักหลังๆถึงแม้เราไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาน้องชายคนนี้กันเท่าไหร่ เพราะเขามัวแต่ทุ่มเวลาให้กับเบื้องหลัง แต่ล่าสุด หนุ่มตั้นได้กลับมาร่วมแสดงละครดังดวงหฤทัยที่จะถูกฉายในปีนี้อีกด้วย ซึ่งวันนี้จะพาทุกคนไปส่องภาพของหนุ่มตั้นในปัจจุบันกับวัย 39 ปีให้หายคิดถึงกันดีกว่า ที่แน่ๆความหล่อไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆค่ะ เหมือนกับถูกสตาร์ฟไว้ ซึ่งจะเป็นยังไงลองไปชมภาพพร้อมกันเลยค่ะ